สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจุดแดง เหมือนกัน แต่ก่อนที่จุดแดงที่เป็นผลดีกับ ผู้ที่มีจุดแดงบนลายมือนะครับ แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องจุดแดงที่ให้โทษ วันนี้ มีโทษหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เรามาดูว่า จุดแดงที่ให้โทษระดับแรกก็คือถ้าหากว่า จุดแดงนั้นทับเส้น พฤหัสเส้นพฤหัสก็คือเส้นที่วิ่งปลายขึ้นไป ที่เนินพฤหัสอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีจุดแดง อยู่บนเส้นลักษณะอย่างนี้ นี่คือเส้นจุดแดงทับเส้น พฤหัส อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการงาน จะถูกกีดกันจะถูกเหยียดหยาม จะถูกบล็อกไม่ให้ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น นะครับ หรือว่ามีศัตรู คอยที่จะ ทิ่มแทงเราอยู่ตลอดเวลา นะครับมักจะถูกเหยียดหยามถูกดูหมิ่น ถูกนินทาว่าร้ายป้ายสีนะครับทำให้เกิด เสียชื่อเสียง เพราะว่าจะมี บุคคลที่ไม่หวังดีกับท่าน อันนี้ ก็ ถ้าท่านเห็นจุดตรงนี้แล้วมีความรู้มีความสามารถก็อย่า สร้างศัตรูโดยการโอ้อวด ความรู้ต่างๆนะครับท่านก็จะมีศัตรูขึ้นมาโดยที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ ก็มาอีกสีแดงถ้าทับเส้นเสานะครับทับเส้นเสาหรือว่า เส้นวาสนาหรือว่าเส้นโชคลาภก็ได้เส้นเสาเส้น เสาก็คือที่ตรงขึ้นไป บนเนินเสานี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงขึ้นไปเนินเสา ก็เรียกกันว่าเป็นเส้นวาสนาหรือเส้นโชคก็ได้ถ้าหากว่ามีจุดแดงลักษณะอย่างนี้ เส้นโชคลาภเส้นวาสนา ก็มักจะ ทำนายเกี่ยวกับเรื่อง การงาน หรือว่า อุบัติเหตุหรือว่าทรัพย์สินต่างๆนะครับหรือว่ามรดก นะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่ามีจุดแดงทับเส้นเสาลักษณะนี้ ท่านก็อย่านิ่งนอนใจนะครับ เพราะว่า ถ้ามันจะถูกขัดขวางเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือว่าตกงาน หรือบางคนอาจจะลงทุนอะไรก็ได้ อันนี้ยังไม่มีผลสำเร็จในการลงทุน นะครับ ถ้าหากว่าการเดินทาง ถ้าหากว่าเรามีการเดินทางเราควรระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุไว้ด้วย นะครับอันนี้ มีผลนะครับ ทีนี้ยังมีจุดแดงที่เกิดจากเส้นเสา ตอนต้นๆนะครับหมายถึงว่า ขึ้นไปอย่างนี้ครับ นี่ก็คือเส้น วาสนาหรือเส้นเสาเหมือนกัน ถ้าหากว่า มันมีจุด ตรงต้นๆอย่างนี้เลยนะครับต้นเสา ต้นเส้นเสา ก็อันนี้จะเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกต่างๆมักจะ มีการแย่งชิงมรดกกันหรือถูกฟ้องร้อง ให้ล้มละลาย ถูกยึดทรัพย์ ถูกขายทรัพย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นท่านอันนี้คือจุดเสียของ จุดแดง ที่ให้โทษยังมีอีกครับเดี๋ยวต่ออีกนะครับ